กชเบล ทำจมูกใหม่ แก้จมูกใหม่ หรือหาด้อมเพิ่มดีกว่ากันนะครับ อ่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คือ ยอดใน อ่า TikTok เนี่ยมัน รอบนี้ไม่เยอะนะครับ รอบอื่นๆเป็นหมื่นนะ แต่ว่ายอด TikTok นี้ผมยังไม่ค่อยแคร์เท่ายอดใน YouTube ดังนั้นถ้าได้เห็นคลิปนี้เราคิดว่าดีนะครับ ช่วยไปดูผมใน YouTube เดี๋ยวผมให้ชื่อ YouTube ไว้นะครับว่าชื่ออะไรนะครับ เพื่อผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปกชเบลให้เรื่อยๆเลยนะครับถ้ายอดใน YouTube เป็นหมื่นเนี่ยโหผมยิ่งทำทุกวันเลยนะครับ ที่ผมต้องเร่งด่วนมาทำคลิปกชเบลเนี่ย ผมเนี่ยเริ่มยาวมันตัดไม่ได้นะแต่มันเสียเวลา ตอนนี้แข่งกับเวลา ผมก็ดูนะเขาเชียร์ให้ทำจมูกใหม่ แต่ผมเป็นพวกมองต่างนะครับ คือผมมองไงครับ ประการที่หนึ่งผมชอบจมูกทรงนี้นะครับ ซึ่ง แต่ว่าเดี๋ยวผมค่อยพูดตรงนั้น ไอ้ตรงนี้สำคัญกว่าครับ อ่านเกมบอส สมมุติว่าสมมุตินะนี่สมมุติก่อนเพราะว่าผมมองว่าจมูกนี้ดี แต่ตอนนี้เสียงมันแตก แต่เสียงค่อนข้างไปในทางทำใหม่ แต่สมมุติว่าจมูกตรงนี้ มันไม่ดี ต้องเดาใจบอสว่าบอสจะเอาตัวนี้มาตัดสินหรือเปล่า ถ้าคือมีมีมีตั้งสมมติฐานนะ ผมไม่อยากเอ่ยชื่อแม่เขานะ แต่ว่าหมายถึงว่าเอ่ยชื่อคนที่เขาพูดนะครับ คือผมนับถือเขาแล้วก็แต่แค่เห็นต่างนะครับ คือเขาบอกว่าถ้าบอสเนี่ยไม่เขาเรียกว่าไง อ่า อะไรที่มันใกล้ๆกันนะบอสอาจจะเอ็นเอาหาข้อตำหนิมามาบอกว่าไม่เอาแต่ผมว่าอันนั้นเป็นวิธีคิดแบบเก่า ทุกวันนี้บอสหาตังค์และหาจริงๆ ปีนี้เร่งหาเร็วกว่าเดิมด้วย ถูกไหมครับคำถามคือ แล้วทำไมจึงคิดว่าบอสจะแคร์เรื่องแค่จมูก แน่นอนปีที่แล้ว ต้นปีนะมีบอกให้คนหนึ่งไปแก้แต่สุดท้ายก็ไม่แก้บอกเข้าที่แล้ว แต่ของกชเบลผมไม่แน่ใจว่าจะเข้าที่ไม่เข้าที่แต่ผมชอบจมูกแบบนี้นะ ที่เป็นแบบว่า จมูกเป็นแท่งคมสันชัดเจนนะครับ fierce มาก แต่นอกจากความ fierce ผมมองในมุมของ ผมไม่ได้เชี่ยวชาญโงเ่เฮงนะ จมูกแข็งแรงหนักแน่นมั่นคงนะ ก็ไม่แน่ใจว่า ส่วนหนึ่งกดตกด้อมได้เนี่ยเป็นเพราะ พลัง energy ของกชเบล แต่อาจจะมีส่วนผสมของตรงนี้ ถ้าไปทำใหม่เขาก็ยังไม่แน่ใจว่าจะตกด้อมได้เหมือนเดิมหรือเปล่า ใช่ไหมครับ เออ ผมกลับมองว่าถ้าเป็นผมนะ ผมจะหายไปสักเดือนสองเดือน คือแน่นอนพอทำมันต้องพักฟื้นแรงมันลดลงอยู่แล้ว อะไรต่างๆลดลงอยู่แล้ว การจะตกด้อมเนี่ย ก็น่าจะน้อยลงนะ ต้องตีประเมินเอาเองว่า คือณวันนี้กชเบลด้อมเยอะแล้วเผลอๆก็อาจจะเยอะอันดับต้นๆนะครับ อาจจะยังไม่ถึง ผมไม่แน่ใจว่าถึงอิงฟ้าชาลอตหรือยัง แต่ว่าผมว่าก็เยอะ แต่ผมมองอย่างนี้ครับ ผมมีความรู้สึกว่าด้อมกชเบลเนี่ยนะ ถ้าเทียบกับคนอื่นนะ บางคนเนี่ยเป็นแค่ลำธารน้อยๆ แต่โดยทั่วไปโดยเฉลี่ยเนี่ย หรือว่าโดยแบบระดับตัว top อะ top สิบ เอาง่ายคือถ้าเรียงลำดับด้อมสมมติเอาด้อมมาเรียงกันนะ ผมว่าสิบลำดับแรกเนี่ยนะ คนอื่นน่ะเขาอยู่ประมาณแบบแม่น้ำอ่ะ สิบอันดับแรกนี่อยู่แม่น้ำแต่กชเบลคือทะเล ปัญหาคือทะเลเนี่ยถ้าทะเลคงที่เนี่ยนะ หรือว่าเพิ่มได้ไม่มากยังเป็นแค่ทะเลธรรมดาเนี่ยนะ ไปทำจมูกอาจจะ โอเคก็ได้ แต่ถ้าสมมุติว่าทะเลเนี่ยมันมีแนวโน้มจะเพิ่มเป็นมหาสมุทรนะ แล้วไปเสียเวลาทำจมูกแล้วจะทันไหม เป็นผมผมน้ำขึ้นรีบๆตักไงตอนนี้จังหวะขาขึ้น ถ้าหายไปเราก็ไม่รู้ไง เพราะงั้นเนี่ย ถ้า ถ้าดูแล้วเนี่ยมันไม่ได้อะไรมากเนี่ยนะ คือบางคนเขาบอกว่า ก็คือมาจากคนเดิมเนี่ยแต่ผมนับถือเขานะประเด็นคือผมไม่ได้มาเพื่อนั่นแต่ผมแค่มองต่างนะ อ่าถ้ามันอนาคตมันจะเล็กลงเล็กลงแค่ไหนหมอประเมินได้ไหมแต่ผมว่าหมอประเมินได้นะแล้วมันยังโอเคไหมใช่ไหมครับหรือถ้าแต่อันนี้มันก็ยากไปหน่อยไงปรึกษาบอส เออ แต่แต่ไม่แน่นะบอสอาจจะบอสอาจจะอยากได้ยอดไงช่วงนี้ยอดกำลังดี ก็อาจจะผมไม่ทำแล้วสุดท้ายมาเปลี่ยนเป็นคำแต่ผมว่าบอสไม่แคร์อะไรพวกนี้อีกแล้วไงโดยเฉพาะโดยเฉพาะต้องแยกก่อนนะ บอสอาจจะแคร์หรืออาจจะมีรสนิยมแบบไหนแบบไหนว่าอีกทีหนึ่งแต่ถ้าจมูกนี้แล้วแบบ เฮ้ยลูกค้าก็ชูดนู่นนี่นั่นชูดบอสไม่สนหรอกลูกค้าโอเคก็คือจบ ถามว่าทำไมเป็นอย่างนั้น อันเนี้ยจริงไม่จริงอ่ะว่าอีกทีหนึ่งนะหลินมาลินเนี่ย มีคนมาถามแต่บอกแต่ไม่รู้อันนี้เป็นเหตุผลที่บอสคิดเองหรือว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงบอสเขาบอกว่าที่ให้บอส choice เนี่ยเพราะว่าสปอนเซอร์ชูดหลินพอสปอนเซอร์ชูดหลินเนี่ยบอสไม่อยากต้านสปอนเซอร์เพราะไม่แน่ใจว่าถ้าต้านเดี๋ยวปีหน้าเขาจะมาเป็นสปอนเซอร์หรือเปล่า ก็ฉันได้ฉะนั้นถ้ากดเซเบลกชเบลด้วยจมูกแบบนี้ยังมีงานเรื่อยๆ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  ก็ก็ไม่แน่ว่าเอ้ย มันจะมีต่อไปดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นอย่างนั้นนะบอสก็ไม่น่าจะว่าจมูกตรงนี้ไงแต่ไม่รู้ว่าจมูกมันจะเล็กลงหรือแค่ไหนอย่างไรอันนี้ก็ต้องให้หมอประเมินแต่ผมว่าหมอน่าจะมีนะเผลอๆอาจจะทำจำลองมาได้ไหมคือเหมือนกับว่าสมมติว่าเอาหน้ากชเบลตอนนี้แล้วปรับจมูกให้ให้ตรงกับในระดับที่หมอคิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นแล้วแล้วแล้วทำหน้าออกมาแล้วดูดิว่าหน้านี้นะจะชูดไหมสปอนเซอร์จะโอเคไหมหรืออะไรแบบนี้ก็ใช้วิธีนี้หาข้อมูลให้เยอะนะแต่ถ้าจะทำก็ต้องรีบทำนะแต่ผมคิดว่า ช้าไปอีกหน่อยก็ไม่เป็นไรอีกว่าวันสองวันก็ไม่เป็นไรนะแต่เอาให้ดูว่ายังไงไง แล้วมันมีอีกอันนึงนะคือบางคนเขาบอกว่าเนี่ยทำแคมเปญตอนนี้เยอะๆเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวเงินจะหมดไงแต่ไม่แน่ถ้าด้อมเป็นมหาสมุทรจริงก็อาจจะไม่หมดก็ได้ยิ่งซ้อมไหม ซ้อมไว้นะแต่อันนึงที่น่าสนใจสำหรับด้อมกชเบลคือเงิน donate ถ้าเกิดมองว่า แฟนคลับบางส่วนมาแค่ดูเฉยๆในด้อมอะแต่ผมคิดงี้นะสมมุติแฟนคลับมาดู แต่อะบอกว่าห้าบาทสิบบาทก็ได้อะผม donate สักห้าสิบ ตอนแรกดูเฉยๆนะ donate ห้าสิบก็ไม่เป็นไรห้าสิบเงินไม่เยอะแต่พอ donate ไปแล้วเนี่ยมันเหมือนเราเริ่มเงินไปแล้วแล้วเกิดถ้าเป็นศัพท์เศรษฐศาสตร์เรียกต้นทุนจมหรืออะไรประมาณนี้มันจมไปแล้วเนี่ย เฮ้ย ต่อไปการจะ donate เป็นร้อยสองร้อยมันก็อาจจะง่ายขึ้นไงแล้วกลายเป็นว่าพอ donate ไปแล้วกลับกลายมากชเบลเป็นคนของฉันแต่เดิมเนี่ยเป็นแค่ผู้ดูไงแต่พอ donate แค่ห้าสิบบาทนะแต่ห้าสิบบาทมันผูกพันแล้วไง มันดูเป็นเอ้ยเขาดีว่ะ happy อ่ะทีนี้กลายเป็นแฟนคลับตัวจริง ซึ่งคนคนนี้อาจจะ donate ไม่เยอะ อาจจากเดิมห้าสิบอาจจะเป็นร้อยสองร้อยแต่สมมติสองร้อยเนี่ยนะ ถ้า donate ทุกเดือนเดือนละสองร้อยอ่ะหรือเดือนเป็นเดือนก็ได้ จนกว่าจะถึงแคมเปญอ่ะสามอ่ะหรือในแคมเปญสามสี่ร้อยเนี่ยนะ ตีตีแบบเสร็จนะจนถึงประกวดเนี่ยสี่ร้อยเนี่ย สี่ร้อยต่อคนเนี่ยนะ ถ้ามีสักพันคนเท่าไหร่แล้ววะ สี่ร้อยปุ๊บ คำนวณแล้วก็สี่แสนแล้วนะเอ้ยใช่ป่าวะพันหมื่นแสนเออสี่แสนแล้วนะก็ถือว่าไม่น้อยนะแต่ผมคิดว่าไม่ไม่มีขนาดนั้นหรอกถ้าถ้าเป็นแฟนแล้วติดแล้วมันก็จะเยอะกว่านั้นโอ้โหก็ระดมกำลังอ่ะ นั่นแหละคือ มันขึ้นอยู่กับความเป็นมหาสมุทรของด้อมกชเบลว่าจะขยายเป็นมหาสมุทรได้หรือไม่คำว่ามหาสมุทรของผมเนี่ยผมก็ตีไปเลยคือแสนคน เป็นไปได้ไหมผมว่าเป็นไปได้ นะครับประชากรไทยมีเท่าไหร่ อ่ะสมมติตีไปอ่ะแต่อย่าไปคำนวณเลยผมเอาความรู้สึกว่าเป็นไปได้ นะครับแต่ถ้าจากแสนไปสองแสนอันนี้อาจจะเริ่มยากแต่ถ้าแสนหนึ่งอะผมว่าเป็นไปได้หมายถึงด้อมนะแต่ว่าไอ้ไอ้คนที่ไม่ได้อยู่ในด้อมหรือคนที่ แบบว่าเออผ่านไปผ่านมาอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นแค่ผู้ดูเงี้ยอาจจะหลักหลัก สามสี่แสนอันนี้มีมีความเป็นไปได้แต่อาจจะพอด้อมเนี่ยแสนหนึ่งผมว่าเป็นไปได้นะ เออแต่มันจะยิ่งใหญ่มากเลยนะถ้าถ้าถ้าทำถึงผมว่าห้าหมื่นก็ยิ่งใหญ่แล้วอะนะกองกำลังกชเบลห้าหมื่นนะ แต่ประเด็นคือตอนนี้มันต้องมีกว่าการตัดสินใจอยู่สองสามประเด็นประเด็นที่หนึ่งจมูกนี้ดีหรือเปล่า นะแต่มันจะประเมินเพียวๆไม่ได้มันต้องไปโยงกับข้อสองข้อสามนะแต่ประเมินอันดับแรกก่อน หนึ่งจมูกแบบเนี้ย บางคนบอกเป็นแม่มดไหมก็มีส่วนแต่ยุคนี้คนอาจจะชอบแนวนี้ก็ได้ นะครับแนว fierce fierce ถูกไหมเป็น queen queen นะครับแล้วฝรั่งเขาก็จมูกแบบนี้บางคนนะ อาจจะชอบอันนี้วัดยากเลยประเมินยากเลย นะครับผมไม่รู้แต่ผมมีหลักของผมอย่างหนึ่งนะครับว่าการประเมินเทรนเหล่านี้ให้ประเมินจาก Gen Z หรือ Gen ที่แบบเป็นวัยรุ่น เพราะว่ามันจะเป็นอนาคตของชาติแล้วมันจะคือผมรู้สึกว่าเทรนของวัยรุ่นมันคือเทรนกำหนด นะอาจจะไม่ได้เร็วๆนี้แต่ว่ามันเป็นส่วนผสมที่นั่นอ่ะคือเอาง่ายคือควรจะถามคนอายุประมาณ สิบ แปดถึง สามสิบเออเอาเอาคนกลุ่มนี้เป็นหลักนะหรือจะไปมองด้อมเป็นหลักก็ได้แต่ผมมองว่ามันประเมินยากเพราะว่าถ้าจะขยายไปมหาสมุทรมีหลายกลุ่มแต่ผมประเมินแบบนี้ง่ายๆแต่ในส่วนตัวผมผมอาจจะเป็นคนส่วนน้อยนะ ผมชอบแนว fierce fierce อยู่แล้ว ใช่ไหมครับและผมเชื่อในรสนิยมพี่ทนทานนะแต่ไม่อยากไปอ้างอิงแกเยอะไงเดี๋ยวแกจะด่าแต่ว่าพอแกพูดปุ๊บผมก็เลยมีความมั่นใจตรงนี้ไงบวกกับผมเรื่องไปฟังที่ผมทำคลิปก่อนให้กชเบลพูดไปฟัง อ่าบอสอ่ะ พูดเนี่ยนะผมสรุปมาจาก สองสาม อันสัมภาษณ์นะ ผมสรุปว่าปีนี้ไอ้ที่บอกว่าจะต้องเดินนู่นเดินนี่หรือตอบคำถามมาผมมองว่า อันนี้เป็นเรื่องรอง เป็นผลตัดสินใจน้อยเป็นคะแนนเก็บละกันคะแนนเก็บไม่เกินยี่สิบคะแนนครับ ที่เหลือคือยอดขาย และความพร้อมใช้นะซึ่งกชเบลผ่านหมดเลย นะแต่ถ้าจะเอาให้ตอกฝาโลงไปเลยหมายถึงตอกฝาโลงคือชนะไปเลยนะตอกคนอื่นปุ๊บ ด้อมต้องใหญ่กว่านี้เงินต้องเยอะกว่านี้ คือตอนนี้ก็ชนะแล้วแต่อาจจะยังไม่ชัวร์อาจจะยังแบบ คือมีสิทธิ์พลิก แต่ถ้า ตอนนี้ผมว่านำนำคนอื่นอยู่ประมาณ อันนำอันดับสองแล้วกันผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะใครเป็นอันดับสอง อาจจะเป็น อันนี้ผมมองถึงมงใหญ่เลยนะ อาจจะเป็นอาร์มชุติมาหรืออาจจะเป็น อ่าใครเดียหยกหรืออาจจะเป็น น้องเกตใช่ไหม มาเนี่ยผมว่าผมให้หยกทะเบลเหนือกว่าประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับ คือเอาง่ายๆคือหยกชเบลไอ้หยกหยกเนี่ยอยู่ที่ร้อยใช่ไหม อ่ะร้อยยี่สิบละกันคนอื่นอ่ะอันดับสองอยู่ที่ร้อย กชเบลอยู่ที่ร้อยยี่สิบนะผมว่าถ้าจะเอาขาดอ่ะต้องขึ้นไปถึงร้อยห้าสิบนะก็คือถ้าด้อมเพิ่มอีกสัก กว่านี้อีกสัก อ่ะผมอาจจะสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เงี้ยขึ้นไปอีกปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยพอด้อมมันเยอะเนี่ย ถูกปะด้อมเยอะสมมุติว่าเฉลี่ยแต่ละคนจ่ายเท่าเดิมอ่ะมันก็เพิ่มเองถูกปะเพราะมันเหมือนยอดขายอ่ะคือบริษัทหลายบริษัทเอาง่ายๆบริษัทอ่ะนะเขาขายของเขาไม่ได้ขายแพงไงแต่อาศัยขายเป็นแบบทั่วประเทศอ่ะเขาก็รวยไง ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย ด้อมถ้าตอนนี้ตกได้ตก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 ไม่ต้องไปทำจมูกเลยผมมองว่า ทิ้งไพ่เลยไง บอสมีลังเลไหมผมว่าบอสไม่ลังเลเลย ถ้ามายอดขายขนาดแบบว่าสมมติยอดขายเหนือกว่าอันดับสอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สมมตินะผมว่าไม่ต้องห้าสิบหรอก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยบอสจะกล้าไม่เลือกหรอ นะ อ่ะยอดขายใช่ไหมคอนเทนต์กชเบลปังอยู่แล้วแล้วผมเชื่อว่าถ้าด้อมเยอะคอนเทนต์ก็ยิ่งปังกว่าเดิมอีก ก็อาจจะเหนือคนอื่นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะพร้อมใช้อาจจะไม่ชัดถูกป่ะแต่ว่าพร้อมใช้เนี่ย อ่าเป็นปัจจัยเป็นปัจจัยที่บอสให้ความสำคัญอันดับหนึ่งแต่ ไม่ได้ตัดเกรดขนาดนั้นคือพร้อมใช้คืออะไรมาตรงต่อเวลาบอสให้ทำอะไรทำ ทำอะไรได้ดั่งใจซึ่งพอทำอะไรได้ดั่งใจก็ยอดขายกับกับคอนเทนต์ปังก็น่าจะจบแล้วถูกไหมบวกกับ อ่ะกชเบลมีความสามารถพิเศษในการแสดงถูกปะซึ่งถ้าตกด้อมเพิ่มได้อีกเวลาไปแสดงหนัง คนดูก็ต้องเพิ่มเพราะด้อมตามไปดูไง อะไรต่างๆนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมองว่าไม่ต้องทำถ้าด้อมเพิ่มปุ๊บอะทุกอย่างนั่นไง เอาเวลาไปเตรียมตัวเตรียมใจเพราะว่าผมว่าศึกหนัก แต่กชเบลนำอยู่น่าจะนำต่อนะแล้วที่สำคัญไม่ต้องกดดันคือเอาสรุปเลยก็คือยิ่งด้อมเพิ่มความมั่นใจก็เพิ่มไม่ต้องไปกดดันกระทงกระเทยอะไรเนี่ยมีผลแต่ว่าไม่เยอะนะอยู่ที่บอส อะถ้าไม่มั่นใจนะลองจินตนาการบอสเอาจากที่เราฟังคลิปต่างๆอะแล้วคิดว่าบอสจะเปลี่ยนไหม เออแล้วแล้วมองว่าบอสจะมองไงอะสมมติเป็นบอสแนะนำอะ บอสอาจจะเอ๊ะจมูกดูแปลกๆเอ๊ะไม่แน่ใจว่านั่นหรือเปล่า แต่มาคิดถึงนี่ถ้าให้กชเบลไปทำแล้ว แล้วด้อมเขาจะหายเขาจะน้อยลงไหมหรือว่าเขาจะไม่เพิ่มไหมแล้วตอนนี้น้ำขึ้นให้รีบตักควรจะไปเพิ่มด้อมไหมแล้วถ้าระหว่างนี้ธันธันวาเกิดไปทำแล้วบอสมีแคมเปญซึ่งผมมั่นใจว่ามี อาจจะสองแคมเปญหรือสามเพราะบอสบอกเองว่าตีเหล็กตียังร้อนแล้วไอ้นั่นคือตีก่อน ตีตั้งแต่เดือนเท่าไหร่ไม่รู้ผมว่าเดือนสิงหาแล้วใช่ไหมกันยาตุลา อาจจะตีไม่ได้บ่อยแต่คนคนบางส่วนที่โดนก็โดนบ่อยๆถูกไหม บางคนบอกว่าตรงนี้บอสไม่เก็บแล้วบอสไป set zero นะผมมองว่าไอ้คำ set zero เนี่ยคือแน่นอนไอ้ตอนหลังตอนเข้ากองมันย่อมน้ำหนักมากกว่าตอนนี้แต่ไอ้ก่อนเข้ากองผมว่าคือ midterm ข้อสอบ midterm นะครับคะแนนไม่เท่า final จริง เนี่ยใช่ไหมครับแต่ มันบวกแน่นอนไอ้ set zero ผมว่าแค่ส่วนหนึ่ง set zero พูดเพื่อให้คนทำแคมเปญให้เต็มที่ไงถือว่าอดีตไม่มีทุกคนก็เอ้ยตัวเองมีหวังก็ลุยไงหารู้ไหมว่ามันมีคะแนนอยู่ แต่อาจจะไม่เยอะผมมองว่ายอดขายทั้งหมดนะก่อนหน้านี้นะคือสามสิบ สามสิบคะแนนถ้าถ้าหมุนรวมคะแนนเป็นร้อยนะยอดขาย ในช่วงทำแคมเปญบอสผ่านนะคือสามสิบ สามสิบเต็มนะ แล้วไอ้คะแนนพวกแบบ ท่าดงท่าเดินไอ้คะแนน อะไรต่างๆนะการสร้างกระแสอะไรเนี่ย ผมว่าเป็นคะแนนเก็บ ผมให้แค่ประมาณหรือจมูกจมูกอะไรทั้งหมดเนี่ยผมให้ประมาณยี่สิบนะ ที่เหลือก็คือแคมเปญในกองอีกห้าสิบ นะครับ เนี่ยคะแนนตรงนี้เพราะว่าเนี่ยผมว่ามันมีผลอยู่แล้ว นะครับและกชเบลมาเบอร์หนึ่งไม่งั้นบอสจะไม่คาดหมายแล้วเรียกมาหรอกเออเพราะแล้วกชเบลเขาก็เขาก็พูดว่าขายของอะไรได้เห็นไหมที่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 บทสัมภาษณ์ของบอสในข่าวสดอ่ะ ใช่ไหมครับ คือบอสอ่ะจะดึงเอาตังค์มาดึงแต่บอสเขาทดคะแนนไว้ในใจเพราะอะไรบอสฉลาดไงถ้า ถ้าไอ้คนนี้ดีแล้วไม่เลือกหรือไม่ให้นั่นน่ะ บอสจะเสียรายได้ถูกป่ะ บอสเขาคำนวณเสร็จสรรพหมดนะไม่มีหรอกที่เขาจะปล่อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทำตอนนี้ก็ทำแต่กักไว้ส่วนหนึ่งก็ได้ แต่ก็ต้องเต็มที่เหมือนกันเพราะสามสิบคะแนนนะครับนะประมาณนี้นะครับฝากไปดูใน YouTube ด้วยผมให้ผมผมจะเมนไว้ในใน TikTok นะครับส่วนใน YouTube ถ้าดูอยู่แล้วก็ช่วยไปดูใน TikTok นะครับขอบคุณมากนะครับขอให้กชเบลได้มงใหญ่นะครับแล้วได้งานเยอะๆมีคนบอกว่าเนี่ยเราจะให้งานเขามากพอหรือเปล่าโอ้โหกชเบลงานเยอะอยู่แล้วยิ่งได้มงใหญ่ บอสหางานเผลอๆทำไม่ทันเพราะอะไรครับคำเดียวบอสก็ต้องได้เงินถูกป่ะบอสหักต้องเท่าไหร่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บอสจะไม่หาเหรอบอสก็รีบหาเลยถูกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่คิดว่าบอสจะไม่หา นะครับนั่นแหละเพราะฉะนั้นถ้ากชเบลมงใหญ่คุ้มแน่นอนนะครับ และแล้วแฟนดอมจะเพิ่มไปมหาสมุทรนะครับ ผมว่าถึงแสนแน่นอนขอบคุณมากครับ